วันเกิดหวานไม่เปลี่ยนบ้านนี้เขาอบอุ่นเสมอถือเค้กอวยพรวันเกิดพ่อน็อตจุ๊บกันอบอุ่นทั้งครอบครัว โมเมนต์เบิร์ดเดย์วันเกิดก็มีแต่ความน่ารักเต็มไปหมดวันเกิดปีนี้ของครอบครัวรังษีสิงห์พิพัฒน์นำโดยแม่ชมพร้อมกับลูกๆยกเค้กมาเซอร์ไพรส์อวยพรวันเกิดที่ยังคงอบอวลไปด้วยความรักและบรรยากาศสุดอบอุ่นทั้งครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตา รับชมคลิปช็อตที่หลายคนพูดถึงคงหนีไม่พ้นจุ๊บกันอบอุ่นทั้งครอบครัวหอมแก้มลูกๆได้น่ารักและหอมคุณภรรยาไปหนึ่งกลุ่มที่ในทุกๆปีจะมีภาพน่ารักอบอุ่นของพ่อแม่ลูกๆพี่สายฟ้าพายุน้องเจเกล แถมปีนี้ก็ยังเป็นปีที่พิเศษที่นอกจากจะจัดวันเกิดสุดอบอุ่นภายในครอบครัวแล้ว ยังมีภาพทำบุญที่โรงงานสายไฟฟ้าและยังได้พาทัวร์โรงงานอาณาจักรวีนายและแม่ชม ยังได้พามาชมโรงงานคั่วกาแฟแทรกตัวอยู่ภายในอาณาจักรหมื่นล้านหนึ่งร้อยสามสิบไร่อีกด้วยแถมงานวันเกิดในโรงงานวีนายก็อบอวลไปด้วยความสนุกสนานทำถึงตลอดจัดหนักจัดเต็มพ่อน็อตเขาใส่ใจลูกน้องมากๆจัดกิจกรรมปาร์ตี้ฉลองวันเกิดพร้อมทั้งมีเซอร์ไพรส์พิเศษจากพนักงานทุกคน